เรื่องที่เราอยากจะ พูดคุยกันในค่ำคืนวันนี้ก็คือ ดีที่คุณถาม หัวข้อเรื่องนี้หมายความว่าไงดีที่คุณถาม คือเราอยากจะพูดว่าในการดำเนินชีวิตในการทำธุรกิจ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ดีที่คุณถามว่าเราเอา มาตรฐานหรือจริยธรรมอะไรมาใช้ ในการดำเนินการ หรือในการดำเนินชีวิตของเรา ผมก็อยากจะเชิญชวนพวกเรานะครับ ที่ชมอยู่ทางบ้านให้เรามีมาตรฐานที่ สูงขึ้น ดีขึ้น โดยเฉพาะเราที่เป็นคริสเตียนก็ให้เหมาะแก่การที่พระเจ้าทรงเรียกเรา ให้มาเป็นลูกของพระเจ้า ดังนั้นมาตรฐานของเรานั้นก็ควรจะสูงส่งกว่าที่อื่นๆ ข้อพระคัมภีร์ที่ผมอยากจะนำมาฝากพวกเรานะครับมาจากหนังสือฟิลิปปอยบทที่ หนึ่งข้อที่ยี่สิบเจ็ดอ่านว่าอย่างนี้ว่า ท่านทั้งหลายจงประพฤติให้สมกับกิตติคุณของพระคริสต์ เพื่อว่าข้าพเจ้าจะมาหาท่านก็ดีหรือจะไม่มาหาก็ดี ข้าพเจ้ายังจะได้ยินถึงเหตุการณ์ของท่านว่าท่านทั้งหลาย ตั้งมั่นคงอยู่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและต่อสู้เหมือน อย่างเป็นคนเดียวเพื่อความเชื่อในกิตติคุณนั้น สำหรับคนที่เป็นคริสเตียนนั้นก็คือการประพฤติตัวให้เหมาะสมกับกิตติคุณ อันนี้หมายความว่าประพฤติให้เหมาะสมกับความเชื่อของเราที่เรามีความเชื่อในพระเจ้า คำถามคือเป็นยังไง ความเชื่อ และการประพฤติ แบบนี้ คือหมายความว่าเราทำอะไรก็ตรงไปตรงมานะครับไม่มี เล่ห์เหลี่ยมไม่มีการ หลอกไม่มีการโกง นะครับ และเวลาเราคุยกับใครหรือเราพูดกับใครก็แล้วแต่ นะครับผมอยากจะฝากข้อความอันนี้เอาไว้ ซึ่งใน สโมสรแห่งหนึ่งที่ผมเคยเป็นสมาชิกก่อตั้งด้วยนะครับคือสโมสรโรตารี่ขอนแก่น ผมเคยเป็นผู้ ก่อตั้งแล้วก็ เป็นเลขาแล้วก็เป็นประธานของอนุกรรมการหลายแห่ง โรตารี่ก็มี อุดมการณ์นะครับอยู่สี่ประการด้วยกันซึ่งซึ่งผมก็คิดว่าดีนะครับอยากจะมาฝากพวกเราด้วยก็คือ หนึ่งเป็นความจริงไหมสอง มันยุติธรรมกับทุกฝ่ายไหม และสาม มันเอ่อ เอ่อเป็นการส่งเสริมมิตรภาพ นะครับแล้วก็ ทำให้เกิดความ หวังดีต่อกันไหมและอันสุดท้ายมันเป็นประโยชน์กับทุกๆฝ่ายหรือไม่ ผมก็คิดว่าอันนี้ดีทีเดียว นะครับ อันแรกเนี่ยเราต้องพูดความจริงอยู่แล้ว นะอันแรกบอกว่าจริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นคริสเตียนก็เป็นคนที่พูดความจริงนะครับ ใช่ก็ใช่ไม่ก็ไม่นะครับพูดมากไปกว่านี้พระคัมภีร์ก็บอกว่าเป็นความบาป ส่วน แม้กระทั่งความจริงเราก็ยังต้องถามต่อไปว่า มันยุติธรรมไหม นะครับคือหมายความว่าพูดฝ่ายเดียวหรือเปล่าหรืออีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาได้มีโอกาสมาให้เหตุผลหรือข้อแก้ตัว หรือ เอ่ออะไรอะความคิดเห็นของเขาไหมหรือเราแค่พูดใส่ข้างเดียว และอันที่สามเนี่ยคือมันสร้างมิตรภาพไหม ถ้าพูดความจริงเราก็พูดไปทั้งสองฝ่ายแล้วมันทำให้โกรธกันเนี่ยควรจะพูดไหมล่ะ หรือว่าจะทำยังไงนะครับถึงจะดี และอันสุดท้ายนะครับในข้อที่ห้าเนี่ย มันเป็นประโยชน์ไหมกับทุกๆฝ่าย ถ้าการพูดความจริง นะครับเราก็ มันทำให้เป็นศัตรูกันเนี่ย หรือทำให้เข้ากันไม่ได้มองหน้ากันไม่ติด นะครับ ผมก็ไม่ได้บอกว่าให้เราโกหกนะ แต่ความจริงก็ คุยกันนะครับให้ เกิดสันติสุขนะครับหรือความสงบและความเข้าใจที่ดีต่อกันได้ไหม เพราะฉะนั้นวันนี้ก็อยากจะฝากตรงนี้นะครับ ทำอะไรก็แล้วแต่ นะในการประพฤติตัวของเรา ทำตัวให้เหมาะสมให้ดีแล้วก็มีประโยชน์ กับอีกฝ่ายหนึ่งด้วยไม่ใช่แค่ฝ่ายเราฝ่ายเดียวก็ขอฝากแค่นี้ครับ
When I can read my title clear to mansions in the skies, I'll bid farewell to every fear and wipe my weeping eyes. Should earth against my soul engage and fiery darts be hurled, then I can smile at Satan's rage and face a frowning world. Let cares like a wild deluge come and storms of sorrow fall. I know I'll safely reach my home, my God, my heaven, my all. There I can bathe my weary soul in seas of heavenly rest, and not a wave of trouble roll across my peaceful breast.